ซึ่งในวันนี้มันมีบูย่าเข้ามาใหม่นะ แน่นอนว่ากูนั้นมีลบ30%และนี่คือบูย่าใหม่นั่นเองอะ ชื่ออะไรนะ ซอมบี้แสนซน ซอมบี้ มันคือซอมบี้เหรอเนี่ย ซอมบี้แบบไหนเนี่ย และนี่คือ skin ใหม่ของทรงใหม่อะ นั่นคือ ทรงใหม่ไง เอ้ยคุยเหี้ยอะไรเนี่ย stat มันก็บวกประมาณนี้เลยระยะ2ความเร็วที่1แต่ทุกคนได้ reload และมัน nerf อะไรครับ มัน nerf reload นะแต่ damage แรงขึ้น โอเคมั้งโอเคมั้ง โอเคเลย แต่เราไม่เล่นร้อยอะ และมีลม อ่ะฮะ มีรถมีโปรไฟล์เฮียอะไรสาระ ระเบิด แล้วก็ airport ใช่ไหมใช่ airport ได้ แล้วก็ ซองมันงอกง่อยขึ้นไปว่ะ แล้วก็อะไรเนี่ย มีด ซอมบี้แสนซน มีดท้า มีดปอกเท้าเนี่ย <laughs> ระเบิดแล้วก็ มันคือหน้ากากเนี่ยนะ เรียกกูเกวียนเป็น ไอ้ผ้าคลุมหัว แล้วก็ กล่องศพ แล้วก็ mini heart อะ mini heart ที่ไม่ขึ้นเหี้ยอะไรเลย What the fuck ฮะ เดี๋ยว มึงอยากให้กูเปิดมาตรฐานน่ะ ได้นะ ไม่เห็นเปลวไฟสุดร้อนแรงได้ไง มันต้องมีเปลวไฟ ไอตอนแรกกูเห็นแม่งโป แม่งเป็นกองไฟเลยนะเปลวไฟเลยนะ นี่ไอ้เหี้ยต้องเปิดมาตรฐานจริงไอ้เหี้ย แล้วทำไมมันไม่ได้อะ แปลกๆนะ แล้วก็สุดที่ ซอมบี้แสนซนของเราเอง <laughs> ก็ประมาณนี้แหละ ได้ไป ได้เติมคุ้มกว่าก็คือ มึงต้องเติม24 ชั่วโมงไง แล้วมันกันด้วยไงเหี้ยโอ้กวดรับพอร์ตฟรีเลย โอ้โหไม่ได้อะ กวดเลยกวดเลยเย่เย่เย่ เย่ที่สุดเลย โอเคน่าจะมานี่เลยนะ เพราะกูก็ไม่เล่นนะ เล่นมาเยอะแล้ว